สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับนายไลท์คนเดิม ช่วงนี้ครับผมก็คงต้องขอบอกเลยครับว่า คอมเมนต์ของเว็บไซต์การพนันนั้น มันก็ระบาดจริงๆเลยครับ แล้วในฐานะของครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยเราจะไปลบเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องอีกครับ มีปัญหาเกี่ยวกับคลิปอีก ซึ่งอัลกอริทึมเนี่ยก็จะมองว่าคลิปเหล่านี้ครับ มันเป็นคลิปที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วเวลาที่มันมานะครับทุกท่าน มันก็จะมาทีเดียวน่ะ20 30 คอมเมนต์เลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เป็นลบขนาดนั้นนะครับ คลิปนั้นน่ะอัลกอริทึมก็จะมองว่าคลิปไม่มีคุณภาพครับ แล้วก็จะส่งผลต่อการมองเห็นของช่องนั่นเอง ซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังโดนพวกคอมเมนต์เว็บการพนันครับ เบียดเบียนผมอยู่ เอาละครับเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดไปใหญ่นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการพนันแต่อย่างใดหรอกครับ แต่ว่าผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ ที่เราก็ต่างคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเรื่องของศีล 5 นั่นเองครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมศีล 5 น่ะมันถึงแบบดูกลมกลืนเข้ากันได้ดีกับวิถีชีวิตของคนไทยเราซะเหลือเกิน เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าศีล 5ครับ มันเป็นหลักธรรมคำสอนพื้นฐานที่มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็เคยสงสัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็คิดวนไปวนมาอยู่หลายตลบเลยครับ จนวันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปเล่นที่บ้านเพื่อนของผม ซึ่งเป็นร้านหนังสือเก่าพอดี แล้วผมนั้นก็ดันบังเอิญครับไปสะดุดตาเข้ากับหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า วัฒนธรรมและก็พฤติกรรมของไทยครับ ซึ่งเขียนโดยคุณรูธเบเนดิตที่เป็นนักสังคมวิทยาชาวต่างชาติครับ แล้วก็ถูกแปลโดยอาจารย์พันนีฉัตรพลรักษ์ และผมครับก็ได้ลองเปิดอ่านดูเท่านั้นนะครับ ถึงกับร้องอ๋อออกมาเลยทีเดียวครับ โอ้โห ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาก็ได้วิเคราะห์บอกเล่าถึงลักษณะนิสัยใจคอของคนไทยเราเอาไว้อย่างน่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่าคนไทยเราครับเป็นคนที่รักสนุก แล้วก็ชอบความรื่นเริงบันเทิงใจ ใครพบเจอเนี่ยก็จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรไมตรีจิตดี ผมว่าตรงนี้นะครับที่มันน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ศีล 5เนี่ยดูสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทย เพราะว่าศีล 5นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนกับหลักปฏิบัติง่าย ๆ ที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนกัน ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ครับ เรามาลองแกะดูทีละข้อทีละข้อกันดีกว่าครับว่าศีล 5 ข้อไหนกันบ้างเนี่ยที่มันสะท้อนถึงลักษณะนิสัยใจคอของคนไทยเราได้อย่างชัดเจนครับใช่แล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาดูดีๆใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าลักษณะนิสัยแบบนี้เนี่ยมันก็มักจะสอดคล้องกับศีล 5ยังไงอย่างนั้นเลยครับ คนที่รักสนุกมองโลกในแง่ดี ก็มักจะไม่คิดร้ายกับใคร ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์จริงไหมครับ ส่วนคนที่ชอบในเรื่องของความรื่นเริงบันเทิงใจครับ ก็มักจะชอบสังสรรค์พบปะผู้คน แล้วก็จะนำไปสู่การสร้างสรรค์สัมพันธภาพที่ดีครับ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่คิดอยากจะเอาเปรียบใคร หรือลักขโมยของใครครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆน่ะเราก็อยากจะแบ่งปันขนมอาหารหรือแม้กระทั่งรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับคนรอบๆข้างใช่ไหมครับใครจะอยากขโมยศีลหรือว่านั่งหน้าบูดเป็นตอตะโกอยู่คนเดียวล่ะจริงไหมรูธเบเนดิกต์นะครับเธอยังได้อธิบายลักษณะของนิสัยคนไทยสยามในช่วงนั้นนะครับในเรื่องของอัธยาศัยไมตรีอันงดงามใครมาเยือนเนี่ยก็จะต้อนรับขับสู้ครับพูดจาอ่อนหวานไพเราะไม่พูดจาหยาบคายหรือว่าพูดปดใส่กันอย่างเวลาเพื่อนบ้านมาหาที่บ้านนะครับพวกเขาก็จะมีการยกน้ำยกขนมมาต้อนรับพูดคุยกันด้วยถ้อยคำสุภาพไม่ตะคอกใส่กันหรือพูดจาเสียดสีกันครับแหมเธอเนี่ยก็ช่างสังเกตดีจริงๆเลยนะครับแล้วเธอก็บอกครับว่าลักษณะนิสัยแบบนี้น่ะมันก็สะท้อนถึงการรักษาศีล 5ได้อย่างชัดแจ๋วเลยและแม้แต่งานบุญงานบวชนะครับรูธเบเนดิกต์น่ะเธอก็ยังบอกครับว่าคนไทยสยามน่ะจะต้องมีบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็ครื้นเครงทุกๆทีนะครับทุกงานประเพณีต่างๆของไทยสยามนะครับก็ล้วนแล้วแต่มีมหรสพมีการละเล่นมีดนตรีมีการแสดงโชว์ต่างๆมากมายแล้วทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราครับลองย้อนกลับมามองที่คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านนั้นก็สอนในเรื่องของความทุกข์สอนในเรื่องของการดับทุกข์ดับกิเลสเพื่อนำไปสู่นิพพานซึ่งมันดูจะเหมือนจะต่างจากวิถีชีวิตของคนไทยสยามอยู่บ้างนะครับแต่ทุกท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันไปนะครับว่าคนไทยเราจะไม่สนใจในเรื่องของการดับทุกข์นะครับเพียงแต่ว่าคนไทยสยามครับพวกเขาจะมีมุมมองต่อนิพพานที่มันแตกต่างกันออกไปซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆใช่แล้วครับคนไทยสยามนะครับพวกเขาก็จะเป็นคนที่เก่งนะครับฉลาดหลักแหลมพวกเขานั้นสามารถตีความหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในแบบฉบับของตัวเองได้ครับอย่างเรื่องนิพพานเนี่ยบรรพชนคนไทยของเราเนี่ยพวกเขานั้นก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นการดับสิ้นทุกอย่างไปซะทีเดียวนะครับแต่กลับมองว่ามันเป็นการดับกิเลสในใจเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเกิดมาลำบากยากเข็ญขอแค่เกิดมาสุขสบายมีความสุขบนสวรรค์ก็พอแล้วเหมือนกับว่าเรายังอยากจะมีความสุขอยากสนุกสนานแต่ขอแบบไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นพอเหมือนกับพวกคอมเมนต์เว็บการพนันพวกนี้นะครับที่กำลังทำผมเดือดร้อนอยู่เนี่ยแหมคงสะใจน่าดูเลยสินะทำคนอื่นเดือดร้อนได้เนี่ยแต่ก็ยินดีด้วยนะผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่เราครับทำบุญเนี่ยเราจะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับบรรดาญาติมิตรที่แบบล่วงลับไปแล้วเพื่อให้พวกเขาน่ะได้ไปสู่สุคติไม่ต้องเกิดมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายให้ต้องทุกข์ทนทรมานครับและนี่นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยเราก็จะมีมุมมองต่อนิพพานที่แตกต่างกันออกไป เราไม่ได้มองครับว่ามันเป็นจุดจบ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในภพภูมิที่แบบดีกว่านั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าคนไทยเราเองอ่ะก็จะมีวิธีคิดวิธีมองโลกในแง่ดี มองโลกแบบไม่คาดหวัง แม้แต่เรื่องศาสนา คนไทยเองก็ยังสามารถปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของพวกเขาได้เองอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับ และนี่ครับเสน่ห์ของคนไทยที่รูธเบเนดิกนั้นได้บันทึกเอาไว้ครับ รูธเบเนดิกนะครับ เธอก็เป็นนักสังคมวิทยาชาวต่างชาติที่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ในสยามช่วงหนึ่งครับ แล้วก็ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมและพฤติกรรมของคนสยาม ซึ่งในหนังสือเล่มนั้นครับ เธอก็ได้อธิบายไว้ว่า คนสยามไทยเนี่ยหรือว่าไทยสยามครับ ก็มักจะตีความศีล 5น่ะให้เข้ากับพฤติกรรม แล้วก็วัฒนธรรมของเราเองครับ ทุกท่านลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าเธอเนี่ยได้อธิบายไว้ยังไงครับ ผมขอยกตัวอย่างข้อแรกนะครับ อย่างเช่น ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ คนไทยนะครับก็จะถือว่ามันคือการห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับ การฆ่าสัตว์นั้นมันเป็นบาปก็ต่อเมื่อเราเป็นคนสั่งให้เขาฆ่า หรือไปซื้อเนื้อสัตว์ที่แบบเขา มาแล้วนะครับ เช่นเรานั้นไปจ้างเขามา แล้วก็จัดการกับหมูกับไก่ของเราครับ เพื่อที่ให้เราเอาไปทำอาหารได้ แบบนี้เนี่ยมันก็ยังถือว่าผิดศีลข้อหนึ่งอยู่ดีนะครับ หรือเราไปซื้อเนื้อหมู เนื้อไก่ที่เขาแบบจัดการมาแล้วครับ เอามาขายแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเราสนับสนุนให้เขาจัดการสัตว์ครับ มันก็จะผิดศีลข้อหนึ่งเหมือนกันครับ แต่สมัยก่อนนะครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบอาชีพทำการประมงครับ จับปลาหาปลาเป็นอาหารครับ ใครที่แบบมีบ้านอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะออกไปทอดแหวางเบ็ดหาปลากันแทบทุกวันเลยครับ ทีนี้ครับการที่เราจับปลาขึ้นมาจากน้ำแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเสียชีวิตไปแบบนี้นะครับ คนไทยเราก็จะไม่ถือว่ามันเป็นการ ฆ่าสัตว์นะครับ เพราะว่ามันแบบว่ามันเสียชีวิตตามธรรมชาติ หรือแม้แต่การซื้อสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่แบบเสียชีวิตมาแล้วมาทำเป็นอาหารน่ะ มันก็จะไม่ถือว่าผิดศีลข้อนี้เช่นกันครับ เช่นในสมัยก่อนนะครับ เวลาที่ไก่ในบ้านของคนสยามครับ เสียชีวิตแล้ว คนสยามนั้นก็จะเอาไปขายครับ หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นอาหาร ซึ่งแบบนี้นะครับ คนไทยสยามเองก็จะถือว่ามันไม่บาปนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทยเลยครับ ที่พวกเขาสามารถปรับใช้หลักธรรมคำสอนทางศาสนา ให้มันเข้ากับวิถีชีวิต เข้ากับสภาพแวดล้อมของตัวเองได้อย่างลงตัวเลยครับ โดยที่แบบไม่ยึดติดไม่เคร่งครัดจนเกินไป แต่ก็ไม่ละเลยจนเกินงาม และนี่ครับมันคงเป็นสมดุลที่แบบน่าทึ่งจริงๆเลยนะครับ เอาครับ เรามาต่อกันข้อที่2กันบ้างนะครับ ข้อนี้เนี่ย มันก็จะเป็นข้อห้ามลักทรัพย์ครับอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิที่จริงแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มันแบบน่าสนใจนำมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับในสมัยก่อนน่ะบ้านเมืองของเรานั้นโจรผู้ร้ายก็ชุกชุมครับใครแบบมีทรัพย์สินมีค่าน่ะก็จะต้องระมัดระวังกันให้ดีครับไม่งั้นแล้วก็อาจจะถูกมือดีเนี่ยมาหยิบมาฉวยไปได้ง่ายๆเลยทีเดียวผมเองเคยอ่านเจอเรื่องราวเกี่ยวกับพระนครนะครับกรุงเทพนี่แหละในช่วงปีพุทธศักราช 2446 ครับถึงช่วง 2447 ในสมัยนั้นนะครับกรุงเทพหรือว่าพระนครเนี่ยก็ยังไม่เจริญเหมือนกับทุกวันนี้นะครับยังมีโจรผู้ร้ายครับชุกชุมมากมายครับขนาดในกรุงเทพครับที่แบบมีคนอยู่ประมาณ 750,000 คนในตอนนั้นน่ะยังมีคดีลักขโมยเกิดขึ้นตั้ง 5,570 คดีครับซึ่งมันเยอะกว่าแถวพม่าตอนใต้ที่ซึ่งแบบมีคนอยู่ตั้ง6ล้านคนซะอีกนั่นน่ะมันหมายความว่าในกรุงเทพสมัยนั้นครับมันมีโจรผู้ร้ายเยอะกว่าพม่าตอนใต้ถึง10เท่าเลยทีเดียวโอ้โหนี่ขนาดอยู่ในเมืองหลวงแท้ๆนะครับยังมีโจรเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเป็นต่างจังหวัดแล้วล่ะก็มันจะเยอะขนาดไหนล่ะเนี่ยเรื่องนี้ครับมันทำให้เหล่านักวิชาการครับพวกเขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วคนไทยก็ไม่ได้เป็นคนขี้ขโมยมาตั้งแต่เกิดหรอกนะครับอาจจะเป็นนักวิชาการคนไทยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าคนไทยเรามีนิสัยชอบแต่งตัวสวยๆชอบใส่เครื่องประดับครับชอบโชว์นั่นแหละครับโจรมันก็เลยเห็นเป็นโอกาสครับก็เลยฉวยโอกาสนี้แหละลักเล็กขโมยน้อยกันไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นสัญชาตญาณของคนไทยครับที่แบบชอบฉกฉวยเพราะว่าข้อนี้มันน่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นการท้าทายโจรผู้ร้ายหรือเปล่าก็เลยแบบแต่งตัวให้มันแบบอวดรวยออกไปนะครับใส่ทองเส้นโตๆเนี่ยมันก็ยิ่งจะเป็นเป้าหมายของโจรเลยใช่ไหมครับโจรน่ะมันก็ยิ่งอยากจะขโมยครับแล้วสมัยก่อนครับเวลาที่พวกเขาจะออกจากบ้านไปไหนมาไหนน่ะมันก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดไม่ได้มีประตูเหล็กดัดไม่ได้มีสัญญาณการขโมยเหมือนกับพวกเราทุกวันนี้ใช่ไหมครับโจรผู้ร้ายมันก็เลยสามารถออกอาละวาดได้ง่ายครับเรียกได้ว่าหวานเลยทีเดียวดังนั้นน่ะศีลข้อที่2น่ะห้ามลักทรัพย์ครับก็เลยถูกบัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยควบคุมสังคมให้คนไทยมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เบียดเบียนเอาทรัพย์สินของคนอื่นมันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีงามให้กับคนในสังคมนั่นเองครับ รูธเบเนดิกเธอก็ว่าอย่างนี้นะครับแต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าจากประสบการณ์จริงๆของผมเนี่ยผมเคยอยู่อีสานในช่วงหนึ่งครับแล้วผมก็เคยไปอยู่นาครับแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตากข้าวไว้นะครับที่นาตัวเองไม่ได้ตากไว้บนถนนนะซึ่งมันเป็นข้าวที่เพิ่งเกี่ยวครับแล้วพอตื่นเช้ามาครับข้าวหายครับทุกท่านข้าวที่เพิ่งเกี่ยวมาแล้วเขากองกันไว้น่ะมันหายไปหมดเลยครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคนอีสานน่ะเป็นคนขี้ขโมยกันทุกคนนะครับ แต่มันก็ต้องมีบ้างสักคนละครับที่แบบจ้องจะเอาเปรียบแล้วก็จ้องเบียดเบียนคนอื่น เหมือนกับไอ้พวกเว็บการพนันที่มันชอบไปคอมเมนต์ตามช่อง YouTube ต่างๆ นั่นแหละครับเอาละครับเราหนีจากข้อที่ 2 นั้นมาข้อที่ 3 กันต่อดีกว่าครับ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้อนี้นะครับหลายๆคนนั้นอาจจะรู้จักกันในชื่อว่าห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะความหมายของศีลข้อนี้เนี่ยมันครอบคลุมยิ่งกว่านั้นนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการไปยุ่งกับภรรยาคนอื่นเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการล่วงเกินทางเพศทุกประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็นการข่มขืน การลวนลาม การแตะอัง หรือแม้แต่การคุกคามทางเพศครับ มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นการผิดศีลข้อที่ 3 ทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่แบบเต้นยั่วๆบดๆกันนะครับในงานเนี่ยโดยที่ไม่ได้เป็นแฟนกัน หรือว่าไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเนี่ยก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่ามันผิดศีลข้อนี้หรือเปล่านะ ในสมัยก่อนนะครับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยหรือแม้แต่ผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานน่ะพวกเธอเองก็จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแบบสามีหรือญาติพี่น้องครับ รวมไปถึงผู้หญิงที่แบบมั่นหมายแล้วด้วย คนไทยในสมัยก่อนนั้นนะครับ ก็ถือว่าผู้หญิงเหล่านี้น่ะเป็นเหมือนกับทรัพย์สินครับ เรียกได้ว่าการเกิดเป็นผู้หญิงในยุคสมัยนั้นน่ะไม่ว่าจะเกิดที่ไหนบนโลกนี้มันก็ล้วนแล้วแต่ถูกกดขี่ทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นนะครับการที่ผู้ชายคนอื่นน่ะจะไปยุ่งด้วยกับทรัพย์สินของผู้ชายคนอื่นนั้น มันก็จะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ชายคนอื่นครับ เอาไม่ใช่การละเมิดสิทธิ์ของผู้หญิงเหรอเนี่ย ซึ่งมันเป็นการทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวเขาด้วย แต่ที่น่าสนใจก็คือ ในขณะที่สังคมไทยครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับรูธเบเนดิกเนี่ยเธอได้บันทึกไว้ครับว่ามันยังมีผู้ชายบางคนครับที่คิดว่าการไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาคนอื่นน่ะหรือว่าผู้หญิงที่ถูกมั่นหมายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องผิดครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้ ผมว่าอันนี้น่ะมันเป็นเรื่องของความเชื่อค่านิยมแล้วก็ทัศนคติของคนในยุคนั้นมากกว่านะครับ ที่แบบอาจจะแตกต่างจากปัจจุบันเหมือนกับสุภาษิตที่บอกว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนั่นแหละครับ แล้วพอเห็นคนอื่นทำผิดตัวเองอ่ะก็อยากจะทำบ้าง โดยที่แบบไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาแหมสิ่งดีๆ เห็นเขาทำอ่ะก็ไม่อยากทำกันเนาะและด้วยเหตุนี้ครับศีลข้อที่3น่ะห้ามประพฤติผิดในกามเนี่ยมันจึงถูกบัญญัติขึ้นมาครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทย รู้จักควบคุมตัวเองจากความหยีครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวตัวเอง แล้วก็เคารพสิทธิของผู้อื่น แต่ไม่ได้เคารพสิทธิของผู้หญิงนะ คือเคารพสิทธิของผู้ชายคนอื่นที่เป็นเจ้าของสมบัติเหล่านั้นครับ มันเป็นการสร้างความสุขสงบ แล้วก็ความเรียบร้อยให้กับสังคมในยุคนั้นนั่นเอง และนี่มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นว่าศีล 5 น่ะมันไม่ได้เป็นแค่หลักธรรมคำสอนทางศาสนา แต่ว่ายังสะท้อนเห็นถึงสภาพสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยในอดีตอีกด้วยนะครับ มันเหมือนกับเป็นกระจกที่สะท้อนเห็นถึงวิถีชีวิตครับ ความคิดความเชื่อของคนในยุคนั้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าก็คงจะไม่ใช่แค่คนไทยชาวสยามเท่านั้นนะครับที่ มีพฤติกรรมการผิดลูกผิดเมียการผิดประเวณีนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นทั่วโลกอยู่แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมสงสัยนะครับว่าบางทีแล้วเนี่ยศีล 5เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานหรือเปล่าที่แบบมนุษย์เนี่ยก็ทำกันอยู่แต่ว่าการทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันทำแล้วมันไม่ได้ก่อประโยชน์ครับแถมยังเป็นโทษกับคนอื่นอีกด้วยเอาละครับเดี๋ยวมันจะยาวไปเรามาต่อถึงศีลข้อ4กันดีกว่าครับนั่นก็คือบุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิหรือคนไทยก็จะเข้าใจกันว่าห้ามพูดปดห้ามพูดเท็จกันนะแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีอะไรที่แบบน่าสนใจอยู่นะครับมันไม่ใช่แค่ห้ามพูดปดตรงๆเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการพูดจาที่แบบไม่เป็นความจริงพูดเกินจริงหรือไม่ว่าจะเป็นการแบบพูดจาหลอกลวงพูดอวยคนอื่นเกินจริงอย่างนี้นะครับหรือว่าทำให้คนอื่นน่ะรู้สึกไม่ดีจากคำพูดของเราแบบนี้น่ะมันก็ถือว่าผิดศีลข้อ4เหมือนกันนะครับแบบถ้าเราตั้งใจพูดออกไปทำให้เขารู้สึกไม่ดีแบบนี้น่ะมันก็ผิดศีลข้อ4เช่นกันอย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าคนไทยสยามนั้นก็จะเป็นคนที่แบบมีอัธยาศัยดีมีมิตรไมตรีที่ดีครับชอบพูดคุยชอบพูดจาแบบหวานหูหวาดล้อมบางครั้งก็อาจจะพูดเกินจริงไปบ้างอวยกันไปหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกครับมันเหมือนกับสำนวนไทยนะครับที่บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นหรือว่าลิ้นยาวจนตวัดถึงใบหูแบบนี้มันก็เป็นการเปรียบเปรยครับถึงคนที่แบบชอบพูดคุยจนบางครั้งก็พูดความจริงให้มันเกินจริงไปบ้างหรืออย่างที่เรา อ่านโพสต์นะครับตามแบบออนไลน์เนี่ยซื้อของออนไลน์เราก็จะมักเห็นแบบโอ้โหสรรพคุณสินค้านี่แบบโอ้โหโคตรสุดยอดเลยนะเนี่ยเพื่อให้เราอะครับอยากจะซื้อของอันนั้นอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมการซื้อขายไปแล้วที่เราก็พบเห็นได้ทั่วไปผมก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยชอบกินมะม่วงเปรี้ยวเท่าไหร่ครับผมชอบมะม่วงมันผมก็เลยไปถามครับว่าเจ๊มะม่วงเนี่ยมันหรือเปล่าโอ้โหแม่ค้ายิ้มหวานเลยครับ
โอ้ยมังหมดแหละไม่มีมะม่วงเปรี้ยวเลยเนี่ยเอาอันไหนเดี๋ยวเจ๊ฟังให้เลยเอามา
โอ้โหครับพอเอามากินแล้วนะครับ เปรี้ยวสตาแทบปิดเลยครับท่านผู้ชมแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับคนไทยเราก็ยังให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์อยู่นะอย่างเช่นเวลาที่เราครับไปเป็นพยานในศาลน่ะเราก็ต้องสาบานใช่ไหมครับว่าเราจะพูดความจริงไม่โกหกไม่มุสาหรือแม้แต่เวลาที่เราไปสมัครงานน่ะเราก็จะมีการกรอกประวัติส่วนตัวของเราลงไปครับเราก็ต้องกรอกข้อมูลลงไปตามจริงใช่ไหมล่ะให้มันถูกต้องใช่ไหมครับเอ๊ะว่าแต่มีใครเคยกรอกเรซูเม่เกินจริงจนออกข่าวบ้างหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นคนไทย ไม่มีหรอกครับไม่มี แล้วถ้าเกิดว่าเราครับทำอะไรให้มันตรงไปตรงมารู้จักพูดความจริงยอมรับความจริงกันบ้างครับสังคมของเราเนี่ยมันก็จะน่าอยู่มีความสงบสุขเหมือนกันนะครับดังนั้นครับศีลข้อ4เนี่ยมันจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยรู้จักพูดจาแต่พอดี ไม่พูดแบบเกินจริง แบบไม่หลอกลวงกันครับเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต่อไปนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันต้องหลอกลวงนะครับมันก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกท่านการพูดโกหกพูดปดนอกจากจะทำให้คนอื่นนั้นเสียหายแล้วยังทำให้เราเองครับขาดความน่าเชื่อถือชื่อเสียงนั้นก็เสียหายไปด้วยและเราก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้อีกด้วยนะครับดังนั้นครับทุกท่านเราไปต่อกันที่ข้อที่5กันดีกว่าครับข้อสุดท้ายท่านผู้ชมนั่นก็คือสุราเมรยมัชฌปปคทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับก็คือห้ามดื่มสุราเมรัยเอาละครับสุรากับเมรัยคืออะไรเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่ข้อนี้เนี่ยผมสังเกตดูแล้วครับว่าคนไทยเราไม่ค่อยจะเคร่งครัดกันเท่าไหร่นะครับแบบไม่ค่อยสนใจบือๆกันไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเราครับมีวัฒนธรรมการดื่มแบบประเทศจีนแบบมีประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตั้งแต่โบราณทำให้การดื่มเหล้ามันกลายเป็นเรื่องแบบปกติไปแล้วในสังคมไทยในสมัยก่อนนะครับเวลาที่ไทยสยามไทยลาวไทยล้านนาไทยเหนือไทยล้านช้างอะไรต่างๆนานานะครับเวลาพวกเขามีบุญเนี่ยมีงานฉลองเนี่ยก็จะต้องแบบมีเหล้ามีของมึนเมาเป็นของคู่กันครับมันเหมือนกับที่เขาว่านะครับว่ามันมีการมีงานน่ะต้องมีเหล้าถ้าเกิดว่าไม่มีเหล้าก็จะเหมือนกับงานนั้นน่ะมันขาดสีสันขาดความสนุกสนานไปเลยครับมันเหมือนกับขาดอะไรสักอย่างนึงแหละบรรยากาศนั้นมันก็จะกร่อยไปหน่อยครับ แต่จริงๆแล้วนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาอาจจะมองคนเมาเป็นตัวตลกกันหรือเปล่าครับก็เลยแบบว่าเวลาที่มีคนเมาแล้วพวกคนเมาจะทำตัวตลกอะครับมันก็เลยทำให้งานน่ะมีสีสันขึ้นมาแถมการขายเหล้าในสมัยก่อนนะครับมันยังเป็นเรื่องปกติครับคือใครนั้นก็สามารถต้มได้บ้านไหนก็ต้มกันได้ครับตามงานวัดงานวางานเทศกาลเนี่ยมันก็จะมีร้านเหล้าตั้งเรียงรายกันไปหมดเลยครับพวกยาดองครับเราก็จะเห็นได้ว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยในสังคมไทยซึ่งมันก็คงจะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนั่นแหละครับที่แบบสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแบบเด็กเห็นผู้ใหญ่กินแล้วก็เด็กก็เลยคิดว่าอ๋อผู้ใหญ่กินเพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่กินแล้วถ้าเราอยากเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องกินบ้างแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับแต่ว่าในด้านของคุณรูธเบเนดิกต์นะครับเธอเองน่ะก็ไม่ได้บันทึกเขียนถึงรายละเอียดของศีลข้อนี้ไว้อย่างชัดเจนมากนักมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยสยามนะครับพวกเขาก็อาจจะมองว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะมันเป็นเรื่องปกติดีของคนทั่วๆไปที่ใครๆก็ดื่มกันแล้วก็ไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรมากมายเป็นแค่เรื่องของการสังสรรค์การผ่อนคลายมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาที่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากับตั้งวงดูดกัญชาเนี่ยภาพสองภาพเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะจริงๆแล้วหลักๆเลยนะครับก็คือว่าสุราเมรัยเนี่ยมันก็จะเป็นต้นเหตุของความประมาทเวลาที่คนเราดื่มเหล้าเข้าไปมากๆสติสัมปชัญญะนั้นก็จะเริ่มเลือนลางครับขาดความยับยั้งชั่งใจ พูดง่ายๆก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้กลายเป็นเดรัจฉานไปนั่นเองครับแล้วพอควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่การทำผิดศีลข้ออื่นได้อย่างง่ายดายอย่างเช่นนะครับตอนเมาๆเนี่ยก็อาจจะไปทะเลาะวิวาทกับสุนัขหน้าเซเว่นอย่างนี้ครับแล้วก็อาจจะเกิดการชกต่อยกับสุนัขขึ้นมาทำร้ายร่างกายขึ้นมาครับซึ่งมันก็ผิดศีลข้อหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหรือบางคนน่ะดื่มแล้วอาจจะฮึกเหิมครับขโมยไก่ของเพื่อนไปต้มกินอย่างนี้น่ะมันก็ผิดทั้งศีลข้อ1แล้วก็ผิดศีลข้อ2เข้าไปอีกครับหรือไม่ก็อาจจะไปพูดจาล่วงเกินเพศตรงข้ามมันก็จะผิดศีลข้อ3แล้วก็ข้อ4เห็นไหมนะครับแค่เหล้าเนี่ยมันก็จะสามารถพาเราอ่ะผิดศีลได้ตั้งหลายข้อเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะเหล้าอ่ะมันเป็นแค่ข้ออ้างครับดื่มเข้าไปแล้วอ่ะมันก็ทำให้สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยเราก็ทำมันออกมาเท่านั้นแหละแล้วเราก็เอาเหล้าไปอ้างครับว่าโอ้เมาเหล้านะมันเป็นเพราะเหล้าฉันเมาฉันจำอะไรไม่ได้เลยแต่จริงๆแล้วจำได้หมดนั่นแหละเพียงแค่ไม่ยอมรับความจริงว่าไอ้ด้านมืดๆน่ะที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันเป็นตัวเราจริงๆบางคนนั้นก็เลยไปโทษสุราครับเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมเหล่านั้นที่ได้ทำลงไปและนอกจากนี้นะครับการดื่มเหล้าน่ะมันก็ยังคงส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคตับแข็งโรคหัวใจโรคมะเร็งหรือแม้กระทั่งโรคทางจิตเวชน่ะบางคนน่ะพอดื่มหนักๆหน่อยก็เกิดอาการหลอนครับหวาดระแวงเนี่ยมันก็อันตรายนะครับแต่ที่แน่ๆน่ะมันติดแน่นอนครับการดื่มเหล้าน่ะมันมีผลเสียต่อสุขภาพจิตแล้วก็เศรษฐกิจของสังคมอีกด้วยลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าหัวหน้าครอบครัวเอาแต่ดื่มเหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้ครับไม่ทำการทำงานเงินทองไปไงครับร่อยหรอลงไปครอบครัวก็จะต้องแตกแยกเพราะว่าผู้ชายไม่ทำการทำงานครับหรือไม่ก็ดื่มมาแล้วก็เพี้ยนะครับเมียพอเมียดื่มก็เพี้ยผัวอย่างเงี้ยครับมันเกิดเป็นปัญหาสังคมมากมายแล้วพอเด็กเห็นปุ๊บเป็นไงครับซึมซับพฤติกรรมตามผู้ใหญ่โอ้โห วงจรอุบาทอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆอีกไม่มีจบเลยครับแล้วเราโทษใครล่ะเราก็โทษแอลกอฮอล์ไงไม่เคยโทษตัวเองเลยอะไรเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอฝากไว้นะครับว่าให้ทุกคนน่ะดื่มเหล้าอย่างมีสติครับรู้จักประมาณตนเองอย่าปล่อยให้เหล้าน่ะมาครอบงำชีวิตเราครับและที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าเลิกได้น่ะก็เลิกเถอะครับเพื่อสุขภาพที่ดีและความสุขของครอบครัวและสังคมของเรานะครับแต่ถ้าเลิกไม่ได้น่ะก็เอาให้เต็มที่เลยครับ แต่ก็อย่าไปเบียดเบียนใครแล้วก็จงมีสติครับอยู่ดีๆครับอย่าไปโทษสุราครับ แหมฟังเรื่องทั้งหมดมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความยืดหยุ่นในการปรับตัวในหลักธรรมศาสนาทำให้เข้ากับบริบททางสังคมและก็วัฒนธรรมของตัวเองได้อย่างเช่นเรื่องของนิพพานซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนะครับชาวไทยสยามเนี่ยก็จะมีการตีความนิพพานในแบบของตัวเองหรือแม้แต่การแบบทำร้ายสัตว์นะครับบางคนน่ะก็อาจจะมองว่าการฆ่าสัตว์บางชนิดน่ะมันก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดศีลก็เป็นไปได้ครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แบบหลากหลายมากๆของคนไทยครับในการตีความ หลักธรรมคำสอนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความครีเอทีฟนะครับหรือว่าความสร้างสรรค์ของคนสมัยโบราณครับที่เขาสามารถเอาพุทธเอาพราหมณ์เอาผีนั้นมารวมกันได้ครับ ผมว่าสิ่งสำคัญน่ะก็คือ การที่เราเข้าใจแก่นแท้ของหลักธรรมเหล่านี้ต่างหากครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรมากกว่า ถ้าเรามองดีๆนะครับศีล 5น่ะมันไม่ได้เป็นแค่หลักธรรมคำสอนของทางศาสนาเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังสะท้อนให้ถึงสภาพสังคมแล้วก็วัฒนธรรมของคนไทย หรือว่ามนุษย์โลกในอดีตอีกด้วยนะครับ อย่างเช่น การให้ความสำคัญกับเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับ หรือเรื่องของการไม่เคร่งครัดครับ ในการดื่มสุราในสมัยก่อนน่ะมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในศีล 5 เช่นกันครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านน่ะคงได้เห็นภาพรวมของศีล 5 ในมุมมองที่แบบกว้างขึ้นแล้วใช่ไหมครับ และหวังว่าเรื่องเล่าของผมในคลิปนี้น่ะมันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญก็คือ อย่าลืมนำหลักธรรมคำสอนของศีล 5น่ะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไปพิจารณากันด้วยนะครับ เพื่อที่เราแล้วก็สังคมที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้น่ะมันจะได้ดำเนินไปได้แบบสงบสุขร่มเย็นครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้สงบสุขร่มเย็นไปทั่วโลก แต่ว่ามันก็จะสงบสุขร่มเย็นรอบๆรัศมีของเราครับ คนรอบตัวเรานั้นก็จะได้รับความสงบสุขร่มเย็นเหล่านั้นไปด้วยนะครับ และก่อนจากกันในคลิปนี้ครับ ผมขอฝากคำชวนคิดไว้สักข้อหนึ่งนะครับ ว่าในยุคสมัยที่สังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบนี้นะเราจะสามารถรักษาศีล 5ให้คงอยู่แล้วก็สืบทอดต่อไปได้อย่างไรกันนะ โดยที่แบบว่าไม่มีการตีความเข้ามาเพิ่มแบบนี้อีกนะหรือการตีความเข้าข้างตัวเองนั่นแหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ผมก็ขอให้ทุกท่านนั้นสมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ